สวัสดีครับ ผมก้องช่อง 9Dee คลิปนี้ก็ อยากจะเพิ่มเติม ว่าถ้า เราอยากจะซื้อหุ้นสามัญจริงๆเนี่ย เราควรเลือกหุ้น กลุ่มไหนอย่างไร โดยทัศนะส่วนตัวของผมเนี่ยผมบอกเลยว่า ถ้าเรา คือคิดไม่ออกจริงๆแต่อยากจะได้ ให้คุณยึด หลักปัจจัย4เป็นหลัก ปัจจัย4ของพระพุทธเจ้านั่นแหละ ก็คือ สิ่งที่มันจำเป็นต่อการดำรงชีพก็คืออาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย นี่คือสิ่งที่มันจำเป็น4อย่างที่คน ทั่วไปปรารถนาและก็ดิ้นรนอยู่ทุกวันเนี่ยคือ ทำงานงกงกงกทุกวันเนี่ยต้องการอะไรต้องการ4อย่างนี้คือต้องการมีอาหาร ต้องการมี เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค เพราะฉะนั้น เมื่อนำปัจจัย4ต่างๆเหล่านี้ มาเทียบกับ กลุ่มอุตสาหกรรมอยู่ในตลาดหุ้น เราก็จะพบว่าที่อยู่อาศัยก็จัดอยู่ในกลุ่มอะไร อสังหาถูกไหมอสังหา อาหารก็จัดอยู่ในกลุ่มอาหารใช่ไหมยารักษาโรคก็จัดอยู่ในกลุ่มที่ มันเป็น โรงพยาบาล Healthy Healthcare บวกเข้าไปด้วยใช่ไหมเพราะว่าสมัยนี้มันไม่ได้แปลว่าคุณไปรักษาอย่างเดียว มันแปลว่าคุณไป แก้ไข แต่งเติมต่อเติม ซ่อมแซมอะไรก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าเทคโนโลยี การแพทย์สมัยใหม่เนี่ย มันทำได้ มันเพิ่มเติมเสริมแต่งเสริมหล่อเสริมสวย อะไรต่างๆเนี่ยได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็รวมอยู่ในกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นเมื่อคุณขมวดปมเข้ามาเป็นกลุ่มปัจจัย4แล้วเนี่ย มันจะทำให้คุณ เลือกหุ้นง่ายขึ้นเพราะว่าวงมันจะแคบเข้ามา จากที่มันกระจาย เป็น sector กลุ่มอุตสาหกรรมหลายๆกลุ่ม ทำให้เราแยกแยะ ลำบาก เราก็จะแยกแยะ เอาแค่4กลุ่มเนี่ย ง่ายขึ้นง่ายขึ้นเพราะแม้คนมันดีใจมันก็กิน มันดีใจ หรือเสียใจ มันปฏิเสธการกินการอยู่การนอนไม่ได้ มันป่วยมันก็กิน ถึงไม่อยากกินมันก็ถูกบังคับให้กินใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย อาหาร มันจึงเป็นสิ่งจำเป็นพื้นฐาน มันไม่ใช่แค่สำคัญคือมันเป็นพื้นฐานของชีวิตเลย ถ้าเราไม่กินอาหารเราก็อยู่ไม่ได้ นอกจากอยากจะตายใช่ไหมคือถ้าอยากจะมีชีวิตอยู่ต้องกินอาหารเพราะฉะนั้นเนี่ย อุตสาหกรรมกลุ่มอาหารเนี่ย คุณก็ต้องเล็งแหละ ว่าตัวไหนบ้างที่มันอยู่ในกลุ่มอาหารที่น่าสนใจถูกไหมมันก็มีอะไรมันก็มีรายใหญ่ๆเจ้าใหญ่ๆเยอะแยะไปหมดเลยถูกไหม อยู่ในตลาดหุ้นมีตัวเล็กตัวย่อยตัวรองซอยย่อยลงมาอีกหลายตัวใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันถึงบอกว่า สุดท้ายแล้วมันก็จะอยู่ที่ตัวเราเองว่า หนึ่ง ทุนเราถึงตัวไหน ทุนเราถึงตัวไหนผมบอกแล้วว่าหุ้น หรืออย่างอื่นก็ตามแต่เนี่ย ที่เราคิดว่า อะไรดีที่สุด เรารู้ว่าอะไรดีที่สุดแต่คำว่าดีที่สุดไม่ได้แปลว่าดีกับเรา ใช่ไหมผมเคยเทียบยกตัวอย่างให้เห็นในคลิปก่อนๆนู้นแล้วว่า ดีที่สุดไม่ได้แปลว่าดีกับเราใช่ไหมอย่างผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้โอ้โห perfect ทุกอย่างเลยทุกอย่าง มันใช่เลยอ่ะมัน perfect เลย แต่พอบอกว่า มาเป็นคู่กับเราได้ไหม มันไม่ match กันอ่ะถูกไหมคือแค่อาหารการกินมันก็กินไม่เหมือนเราอะ ฟังเพลงมันก็ฟังไม่เหมือนเรา ใส่รองเท้าเสื้อผ้าหน้าผมมันก็ไม่เหมือนเราคือจะออกจากบ้านทีมันไปคนละทางกับเรา ถามว่ามันดีมันก็ดี แต่มันไม่ดีกับเรา ใช่ไหมเหมือนเรารู้ว่ารถยนต์ยี่ห้อไหน ดีที่สุดแต่พอหันมามองกระเป๋าสตางค์ตัวเองแล้ว มันไม่ดีกับกระเป๋าสตางค์เรา ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าดีที่สุดจึงไม่ใช่ทางเลือกแรก ที่เราควรหยิบมา แต่เราต้องเลือกดีที่สุดสำหรับเรา สำหรับกระเป๋าสตางค์เรา กระเป๋าสตางค์เรา รองรับกับตรงไหน ตรงนั้นคือเป้าหมายแรกที่เราจะต้องเพ่งมอง เพราะฉะนั้น การจัดกลุ่มอุตสาหกรรม มันก็ กระจายกัน หลายกลุ่มออกไปทำให้เรามองยากใช่ไหมพอเราขมวดปมมาเป็น4กลุ่ม ตามหลักปัจจัย4มันก็ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นถูกไหม อย่างเช่น คุณสนใจอะไรอาหารนะ คุณสนใจไหม เขาใหญ่ไหมใหญ่ใช่ไหมแต่คุณก็ต้องไปดูว่าถ้าคุณซื้อแล้วจะให้ผลตอบแทนเราได้ไหมใช่ไหมผมบอกว่าดีแล้วดีกับเราหรือเปล่า อันนั้นคือสิ่งที่คุณจะต้องสังเคราะห์ต่อ คือเขาดี ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ดีแต่แล้วเขาดีกับเราหรือเปล่าเหมือนเหตุผลหรือตัวอย่างที่ผมยกให้ตะกี้เนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้น หลังจากที่คุณพบว่าดีแล้ว คุณต้องไปศึกษาต่อว่าแล้วจะอยู่กับเราได้ไหมไอ้คนเนี้ย จะมาเป็นคู่เรา มันจะเหมาะสมกันไหมมันจะตีกันเช้าตีกันเย็นหรือเปล่าหรือมันจะขัดกันทุกอย่างไม่จะกินข้าวก็ขัดกันจะฟังเพลงก็ขัดกันจะทำอะไรมันก็ขัดกันไปคนละแนวทางใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันดีตามมโนทัศน์ตามมโนคติ ตามอุดมคติกับดีในชีวิตจริง มันคนละดี คุณต้องแยกตรงนี้ให้ออก ใช่ไหมคุณก็ไปศึกษาดู หรืออะไร มันมีเยอะแยะใช่ไหม คุณก็ไปดูสิ ดีหรือเปล่าแล้วดีสำหรับ กระเป๋าสตางค์เราหรือเปล่า ก็เหมือนกันก็หลักการเดียวกัน แต่อยู่ในอะไรอยู่ในกลุ่มอาหาร อยู่ในกลุ่มอาหารใช่ไหม หรือ อาหารไหมอาหารเหมือนกัน แต่เป็นอาหารกระป๋องอาหารกระป๋อง เกี่ยวกับปลาทูน่าเกี่ยวกับอะไรพวกนี้แล้วก็มีหลายผลิตภัณฑ์อย่างอื่นและเขาส่งอยู่ตลาดนอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน คุณก็ไปไล่ดูว่า ดีหรือเปล่าแล้วดีสำหรับเราหรือเปล่า ใช่ไหม มันก็ต้องไล่เรียงไปอย่างนี้หรืออะไร อาหารไหมอาหารเหมือนกัน ก็จัดอยู่ในกลุ่มอาหารใช่ไหม คุณก็ไปไล่ดูอีกว่า ได้ไหมใช่ไหม อันนี้สำคัญที่สุดผมบอกแล้วว่าพอดีโทรศัพท์เขาแทรกเข้ามา กดโทรศัพท์ทิ้งก่อน เพราะนั้นเวลาที่ ไป ไล่เรียง แต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยผมก็เลยสะดุดเลย คุณก็ต้องดูว่า ธุรกิจเหล่านี้เนี่ย มันดีพอสำหรับเราหรือเปล่า เพราะนั้นในกลุ่มอาหารเนี่ยมันเป็นกลุ่มที่ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณสแกนหาตัวที่เหมาะสมกับเราได้เนี่ย มันเป็นตัวที่น่าสนใจในการลงทุน เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าคนป่วยไข้ อะไรก็ต่างๆเนี่ยมันกินทั้งนั้นอ่ะ มันกินทั้งนั้น คือ จะดีจะชั่ว มันก็กินอาหาร มันจะใหญ่มันจะเล็กมันจะรวยมันจะจนมันก็กินอาหารใช่ไหมกินในสัดส่วนที่มันมีกำลังที่จะกินได้ซื้อได้เพราะฉะนั้นอาหารมันก็เลยมีหลายเกรด หลายเกรด แล้วก็ตามแต่สะดวกด้วยใช่ไหมอาหารแบบจานด่วนอาหารอย่างเงี้ยมันก็มีใช่ไหมทีนี้ว่าในกลุ่ม อาหารเนี่ย คุณก็ไปเจาะอย่างเงี้ยเจาะอย่างเงี้ยหาหรือหา คุณก็จะได้หุ้นมา1ตัว2ตัวตามที่คุณชอบใจใช่ไหมคุณก็ดูสิว่าหุ้นตัวนี้เข้ามาตลาดนานแค่ไหนแล้วราคาที่เคยขึ้นไปสูงสุดแค่ไหนแล้วตอนนี้อยู่แค่ไหนแล้วกำไร ประมาณไหน แล้วให้ผลตอบแทนเราประมาณไหนแล้วเราหวังอะไรจากหุ้นตัวนี้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องคาดการณ์แล้วก็วางเป้าหมายของคุณให้ถูกว่าคุณหวัง อะไรจากหุ้นตัวนี้ นี่แหละคือสำคัญแล้วมันก็จะวกมาหาเราอยู่ดีว่า เราต้องการอะไรคือเป้าหมายของเราต้องการอะไรจากหุ้นตัวนี้ มันจึงเป็น ขั้นตอนถัดไปว่าแล้วเราจะเลือกหุ้นตัวไหน ที่มันจะตรงโจทย์ตรงเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ตรงนี้สำคัญ สำคัญที่สุดผมบอกแล้วว่า ถ้าเราเลือกเป้าหมายผิด แล้วเลือกหุ้นมาใส่กับเป้าหมายไม่ตรงกันมันก็ไปกันคนละทางถึงแม้ว่ามันจะดีแต่มันไม่ตรงเป้าหมาย มันก็ไปไม่ได้ หรือ กลุ่มอะไร กลุ่มอสังหา ที่อยู่อาศัยอย่างเงี้ย คุณก็ไปสแกนคัดทีละตัวทีละตัวทีละตัว ว่าตัวไหนบ้างใช่ไหม ได้ไหมเป็นยังไง ใช่ไหมมีแนวโน้มจะเป็นยังไง คุณก็ไปไล่เอา เป็นยังไงใช่ไหมแต่ละตัว มีแนวโน้มไหมที่จะไปอีกไหมยังไงเข้าตลาดมานานแค่ไหนใช่ไหม เยอะมากกลุ่มเนี้ยใช่ไหมกลุ่มนี้เยอะมาก ผม ไล่ไม่หมดอ่ะกลุ่มเนี้ย เนี่ย ใช่ไหม เยอะไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องไปหาสแกนเอาสแกนเอาเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าถ้ามีหุ้นกลุ่มอสังหาถ้ามีหุ้นอสังหาตัวใดตัวหนึ่ง เป็น IPO น้องใหม่เข้ามาใช่ไหม คุณก็ต้องดูว่าฐานธุรกิจฐานลูกค้าฐานตลาดเขาอยู่ตรงไหน แล้ว มันพอที่จะเบียดขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองในกลุ่มอสังหาได้ไหม ถ้ามันเบียดมาไม่ได้มันก็แค่บวกเพิ่มไปต่อแถวอยู่ตรงนู้นใช่ไหม ระดับที่200นู่นไปต่อมา มันก็แค่ตรงนั้นอันนี้คือวิธีคิดผมถึงบอกว่าคุณต้องเข้าใจว่ามีใครเป็นสมาชิกอยู่ในบ้านหลังนี้ก่อนใช่ไหมแล้วใครใหญ่ในบ้านหลังนี้ ใครทรงพลังที่สุดคือพูดง่ายๆถ้าเปรียบให้เห็นภาพในบ้านคือใครเป็นคนถือรีโมท ใช่ไหม บ้านหลังหนึ่งมีทีวีอยู่เครื่องเดียว แต่รีโมทก็ดันอยู่ในมือของคนคนเดียว คนอื่นเนี่ย จะดูช่องอะไรก็ตามแต่ต้องอาศัยมือคนคนนี้ เปิดรีโมทไปเราไปจับรีโมทไม่ได้เลยจับรีโมทเมื่อไหร่มันด่าเราทุกทีเลยใช่ไหม แสดงว่าอะไรอันนี้ไอ้คนคนนี้มันมีอำนาจที่สุดอยู่ในบ้านหลังนี้ คือคนที่มันถือรีโมทเนี่ยมันใหญ่สุดใช่ไหมมันใหญ่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะดูข่าวก็ดูไม่ได้อยากจะดูมวยก็ดูไม่ได้เพราะไอ้คนคนนี้ มันถือรีโมทอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะอย่างนี้ผมเปรียบเทียบให้เห็นภาพว่า ถ้าคุณต้องการจะซื้อกลุ่มอสังหาคุณก็ต้องดูว่า มันจะมาเบียดแย่ง เอารีโมทนี้ไปจากมือได้ไหมหรือมันจะสร้างรีโมทขึ้นมาตัวใหม่ให้คุณเป็นทางเลือกว่า เครื่องเดียวแต่ยิงรีโมทได้หลาย หลายรีโมท ใช่ไหมอันนี้คือทางเลือกเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีคิดมุมมองผมบอกว่าวิธีจับหุ้น มันต้องใช้ความคิดพื้นฐานในการดำรงชีวิตนี่แหละ ขึ้นมาเป็นตัวยืนแล้วก็เทียบให้เห็นภาพจากนั้นคุณจะเข้าใจว่า step ของมันมันเป็นยังไงใช่ไหม แล้วก็ ไล่เรียงไปอย่างนี้หลายคนบอกว่าถ้าซื้อหุ้นสามัญอ่ะ คุณก็ซื้อหุ้นตัวที่คุณเกิดมาคุณเห็นมันเลยรู้จักมันเลย แล้ว มันก็จะอยู่ต่อไปอย่างนั้นตลอด แต่ผมบอกว่าวิธีการนี้ไม่ใช่หรอกผิด เพราะอะไรเพราะผมเกิดมาผมเคยเห็นหุ้น รู้จักหุ้นตัวนั้น รู้จักมาเลย และทุกวันนี้มันไม่อยู่แล้ว มันไม่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนใช่ไหมตามกฎไตรลักษณ์มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่เสมอใช่ไหมอย่างหุ้นสายการบินตัวหนึ่งคุณเกิดมาคุณก็เห็นใช่ไหมคุณก็เห็นคุณก็รู้แต่ทุกวันนี้เป็นไงหัวทิ่มหัวต่ำใช่ไหมมันไม่ได้แปลว่ามันจะอยู่ หรือห้างสรรพสินค้าที่ผมสมัยที่ผม เป็นวัยรุ่นผมเกิดมาผมเคยเดินเข้าห้างนู้นห้างนี้ห้างนั้นผมไม่อยากเอ่ยชื่อแต่ผมก็อยาก จะพูดให้รู้จักใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยเราเข้ามากรุงเทพเนี่ยห้างดังๆในทุกวันเนี่ยมันไม่มีหรอกมันไม่มีมันมีแต่ห้างพวกโน้นอ่ะแต่ทุกวันนี้มันล้มหายตายจากไปหมดแล้ว อันนั้นคือผมเกิดมาผมรู้จักห้างพวกนั้น แต่ทุกวันนี้มันอยู่ไหมมันไม่อยู่เพราะฉะนั้นหลักการที่ว่า ถ้าจะเลือกหุ้นก็เลือกว่า คุณเกิดมาเห็นอะไร คุณเชื่อได้เลยว่านั่นแหละเลือกได้เลยแล้วมันจะอยู่ต่อมันไม่ใช่ผมบอกว่าหลักการนี้ผิดอย่าคิดอย่างนั้นคุณต้องดูเป็น กรณีกรณีไปเป็นรายๆไป ขึ้นอยู่กับอะไรธุรกิจ แนวทางเทรนธุรกิจของเขาอยู่ได้และก็มีอะไรศักยภาพ มีอำนาจในการต่อรอง คือถ้าขาดสิ่งนี้นี่ มันอยู่ต่อไม่ได้คืออำนาจในการต่อรองไม่สูงพอไม่สามารถที่จะยืนอยู่ในตลาดได้ ใช่ไหมอย่างเช่นอะไรห้างสรรพสินค้าเนี่ย ถ้าห้างใหญ่ๆเครือข่ายเยอะๆ เขามีศักยภาพในการต่อรองใช่ไหมเขาสั่งของเข้ามาทีนี่ เขาอ้างว่าเขามีสาขาอยู่1,000 สาขาทั่วประเทศ ถ้าคุณ ส่งมาในราคานี้เราจะซื้อของคุณทั้งหมด คุณจะส่งไหม คุณก็ต้องส่งเพราะอะไร คุณอาจจะได้ถูกกว่าถ้าคุณไปส่งอีกห้างหนึ่งคุณอาจจะได้ราคาสูงกว่าแต่คุณจะได้จำหน่ายสินค้าในปริมาณที่น้อยกว่า ใช่ไหมแต่ห้างนี้เขาบอกว่าคุณลดราคาของคุณมาหน่อยหนึ่ง แต่เรารับหมด คุณก็ต้องส่งใช่ไหมนั่นคืออะไรนั่นคืออำนาจในการต่อรอง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย การซื้อการขายเนี่ยมันก็ต้องการความอะไรความมั่นคงความมั่นคง คุณมีสินค้าคุณก็ จำหน่ายได้วางตลาดได้ อันนี้สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจในการต่อรองนี่ ใครมีมากกว่ากันศักยภาพ ใครมีมากกว่ากัน ศักยภาพการแข่งขันใครมีมากกว่ากัน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องไปสืบค้นหาในลำดับถัดไป หลังจากที่คุณได้เจาะมาทีละกลุ่มทีละตัวแล้วใช่ไหม มันก็เป็นลักษณะอย่างนี้ผมบอกว่าการเลือกหุ้น สามัญ มันมีอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือว่าทุนเนี่ยสำคัญที่สุดคือถ้าเราเอาทุนที่มีอยู่อย่างจำกัด มานอนไว้ในหุ้นสามัญตัวใดตัวหนึ่งเป็นเวลานานๆ5 ปี 10 ปี แล้วมันไม่ขึ้นนั่นคือเวลาของเราสูญเปล่า สูญเปล่าคือเวลาทั้งชีวิตของเราสูญเปล่า10 ปีแทนที่เราจะได้อะไรเป็นมรรคเป็นผลติดไม้ติดมือมามันไม่ได้หรือมันได้แต่มันไม่คุ้มกับเวลาที่เรารอหรือเสียไป มันก็ไม่คุ้ม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการถือหุ้นสามัญผมถึงบอกว่า ผมก็เลยมีหลักคิดแบบ อาจารย์ดร.นิเวศ กับเสี่ยโจลูกอีสานใช่ไหมคือเอาสองหลักคิดของสองท่านเนี่ยมาผนวกกันเข้าคืออาจารย์นิเวศ ก็เน้น VI จ๋าใช่ไหมงบการเงินธุรกิจเทรนธุรกิจอะไรต่างๆแกวิเคราะห์ละเอียดยิบใช่ไหมแล้วก็ถือยาวถือนานใช่ไหม แล้วก็เสี่ยโจบอกว่า ก็ใช้หลักการนั้นแหละเพียงแต่ไม่ต้องถือยาวถือนานก็ได้ ใช่ไหม ผมก็เอาสองแนวคิดของสองท่านเนี่ยมาใส่กัน เพราะอะไรเพราะถือยาวถือนานนั่นหมายถึงว่าเงินทุนเราก็ต้อง นาน เราก็ต้องมีทุนเลี้ยงปากเลี้ยงท้องในระยะเวลาที่เรารอใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่มีเงินทุนเลี้ยงปากเลี้ยงท้องในระยะเวลาที่เรารอได้เราไม่มีงานประจำรายได้เราไม่มี รายได้เรารออย่างเดียวคือรอจากหุ้น อย่างนี้คือเราสูญเปล่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการ มันก็มาอิงมาทางเสี่ยโจ ก็บอกว่ากำไรก็ขายเพราะฉะนั้น มันก็เลยได้แนวทางขึ้นมาเป็นอีกแบบของผมว่าถ้างั้นเราจะซื้อหุ้นเราก็ต้องยึดแนวทางอาจารย์นิเวศด้วยคือวิเคราะห์ธุรกิจด้วย วิเคราะห์ธุรกิจเขาให้ดีแล้ว มีกำไรก็ขายได้ ไม่จำเป็นต้องถือนาน ใช่ไหมผมก็ประยุกต์เอาอย่างนี้ประยุกต์เอาสองแนวคิดของ สองเซียน มาใส่กัน มันก็เกิดแนวทางของผมว่ากำไรก็ขายกำไรก็ขายผมถึงบอกว่าช่องสองช่องผมก็ขายช่องเดียวผมก็ขาย เพราะผมเข้ามาหาเงินผมเข้ามาในตลาดหุ้นผมเข้ามาหาเงิน ผมไม่มา หวังเอาอนุสาวรีย์หรือเอาโล่ กำไรเมื่อไหร่ผมก็ขายขายเสร็จผมก็หาซื้อใหม่ซื้อใหม่ขายขายซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปวนเวียนซ้ำซากอยู่อย่างนี้เพียงแต่ยึดหลักการของสองท่านนี้ไว้คือถ้าจะซื้อหุ้นสามัญ คุณต้องศึกษางบการเงินดูธุรกิจเขาด้วย คืออะไรคือหลักการของอาจารย์ดร.นิเวศ เมื่อไรที่มีกำไรเราพอใจเราพึงพอใจเราก็ขายหลักการของเสี่ยโจ คือผนวกเอาเข้ามาสองซีกอาจจะไม่ถูกทั้งหมดแต่เราประยุกต์ไงประยุกต์คือตัดเอาสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับเราอ่ะใช่ไหมคือแนวทางของแต่ละท่านก็มียาวออกไปใช่ไหมแต่เรา จับจุดที่เราชอบ ใช่ไหมที่เราชอบที่เราเห็นว่ามันก็เอามา ดัดแปลงใช้กับเราได้ เราก็ทำอย่างนี้ผมก็ทำอย่างนี้ผมก็บอกว่า ก็อย่างนี้แหละถ้าซื้อหุ้นสามัญก็ดูงบการเงินด้วยดูธุรกิจด้วยแต่พอกำไรแล้วจะเป็นต้องรอ5 ปี 10 ปีไม่ต้องขายเลยขายเลยเพื่ออะไรเพื่อที่จะเพิ่มทุนตัวเองถ้าเรามีกำไรแล้วเราไม่ขายนั่นแปลว่ากำไรมันก็หดหายได้มันหดหายไปมันกำไรมันไม่ล็อกอะใช่ไหม ผมบอกแล้วว่าถ้ากำไรปุ๊บมันล็อกให้เราแล้วบวกเงินเข้าพอร์ตเข้าพอร์ตเข้าพอร์ตอย่างนี้มันสบายใช่ไหมถ้าเราซื้อหุ้นสมมติว่า วันนี้มีกำไร 4,000 เราไม่ขายหรอกมันล็อกเข้ามาเองเลยป๊อกมันเพิ่มในทุนเราเลย แล้ววันหน้ามันติดลบไปก็ช่างมันแต่วันหน้าหน้ากว่าอีกมันมีกำไรเพิ่มขึ้นมาอีก 2,000 3,000 มันล็อกเข้ามาอีกอย่างเงี้ย มันโอเคใช่ไหมคือเราไม่จำเป็นต้องซื้อต้องขายอย่างนั้นอ่ะแต่ความเป็นจริงคืออะไรความเป็นจริงคือมีกำไร2 ล้าน เราไม่ขายวันนี้มันหดหายปุ๊บไปติดลบแทน2 ล้าน ใช่ไหมกำไร2 ล้านที่มันเคยโผล่เข้ามามันก็หายไปเฉยๆเพราะฉะนั้นในหลักการที่เราจะได้กำไรคืออะไร ขายไงเราขายเราถึงจะได้กำไรแล้วมาเพิ่มทุนของเราเพราะฉะนั้น การรักษากำไรก็คือขายเอากำไร อันนี้คือทัศนะของผมผมถึงบอกว่าผมเลยดัดแปลง เป็นหลักการของผมมาใช้เทรดในแบบวิธีของผม ก็หากิน งมโขงของผมลองผิดลองถูกก็ทำมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นอันนี้คือหลักการ วิธีจะซื้อหุ้นสามัญเห็นไหมการซื้อหุ้นสามัญเนี่ยมันมีข้อคิดมีระบบคิดมีวิธีคิดของมันอีกแบบหนึ่งเพราะว่าหุ้นสามัญเนี่ย มันคืออะไร มันคือตัวธุรกิจ มันคือตัวธุรกิจ แปลว่าถ้าคุณซื้อหุ้นตัวนี้มันก็เป็นตัวนี้เลย คุณซื้อตัวไหนมันเป็นตัวนั้นเลย คุณซื้อตัวไหนมันเป็นตัวนั้น คุณซื้อตัวนี้คุณก็ได้ธุรกิจตัวนี้ หลักการบริหารก็เป็นตามนโยบายของผู้บริหารตัวนี้ นี่คือข้อแตกต่างข้อแยกย่อยใช่ไหมเพราะว่าทิศทางของแต่ละบริษัทมันจะถูกชี้นำโดยคณะผู้บริหารของเขา แล้วเทรนด์ธุรกิจของเขา มันเป็นแนวทางไหน ใช่ไหมมันมีอัตลักษณ์เฉพาะตัวเพราะฉะนั้นหุ้นสามัญมันเลย ปลีกย่อยไปจากวิธีการเทรดอนุพันธ์ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกหุ้นสามัญ เราจึงต้องเลือก ในเป้าหมายที่เราวางไว้ตั้งแต่ต้น แล้วหาคำตอบมาใส่ ว่าตรงกันไหม เสียก่อน เราค่อยเจาะลึกลงไป หาแนวทางให้เจออันนี้คือหลักการการเลือกหุ้นสามัญสำคัญที่สุดก็คือ เราต้อง ศึกษา ธุรกิจเขาให้ดีว่าธุรกิจเขาคืออะไร กำไร ขาดทุนอย่างไรเติบโตอย่างไรผู้บริหารเป็นใครคือคุณต้องศึกษาทั้งกระบวนการส่วนคุณจะถือยาวไม่ถือยาวมันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณมีเงินมากพอ ในระหว่างที่คุณรอหรือเปล่า ถ้าคุณไม่มี คุณก็ไม่ต้องเสียเวลาไปถือหุ้นสามัญ5 ปี 10 ปีผมบอกแล้วว่า ถ้าทุนเราไม่ถึงเงินเราไม่มากพอก็อย่าไปเล่นอะไรที่มันเกินกำลังเรา เราก็มาหาเทรดเอาแบบ DW หากิน รายวันของเราไปส่วนหุ้นสามัญก็ซื้อ rebound นี่คือหลักการของผมผมบอกแล้วว่าผมทำอย่างนี้เพราะอะไรถ้าเรามีทุนจำกัด เรายัดใส่หุ้นตัวใดตัวหนึ่งแล้วนอนรออีก5 ปี 10 ปีแล้วเราก็ป่วยแล้วเราก็ไข้แล้วก็ไม่มีเงินเราไปขายหุ้นก็ไม่ได้มันติดลบอยู่ เราขายเอาทุนออกมาแล้วก็แปลว่าเราตัดขาดทุนออกไปด้วย เพื่อจะเอาเงินมาค่าหมอค่ายาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือหัวใจสำคัญมันเป็นส่วนประกอบในการตัดสินใจเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจในการ ตัดสินใจก่อนที่จะใส่ทุนเข้าไปในตัวใดตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าทุนเรามีจำกัดอันนี้แหละปัญหาของมัน ปัญหาของการเทรดหุ้นคือ1ความรู้เรามีจำกัด2ทุนมีจำกัด มันจะทำให้เราเดินยาก เดินยากต่อให้คุณความคิดดีแค่ไหนคุณก็เดินยากถ้าคุณวางเป้าหมายไม่เป็นผมถึงบอกว่า ถ้าคุณทุนน้อย คุณก็หากินแบบผมเนี่ย ค่อยๆสร้างเนื้อสร้างตัวไปเก็บเล็กผสมน้อยเก็บ5ผสม10เก็บไปเรื่อยๆมันก็เป็นร้อยเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสนได้เหมือนกัน ในขณะที่เวลามันหายไป5ปี10ปี คุณก็ได้มาใช่ไหมแต่ถ้าคุณเอาเงินไปนอนใส่ตัวใดตัวหนึ่งในขณะที่ทุนของคุณมีจำกัด คุณแย่แล้วคุณแย่แล้วลูกค่าเทอมค่าเรียนมันไม่ได้อะ มันไม่ได้อะรอหุ้นมันก็ไม่ขึ้นสักที5ปีแล้วก็10ปีแล้วมันก็ไม่ขึ้นสักทีได้ค่าเทอมลูกแต่ชุดนักเรียนลูกมันก็ไม่ได้สักทีใช่ไหมอันนี้คือปัญหาสำคัญผมถึงบอกว่าการเทรดหุ้นสำคัญที่สุดคือความรู้ และทุนและชุดความคิดชุดความรู้ คุณต้อง กำหนดสิ่งเหล่านี้ให้ได้ ถ้าคุณซื้อหุ้นยาวแล้วเอาไปทิ้งไว้5ปี10ปี มันได้ไม่คุ้มที่คุณทอดเวลาออกไปขนาดนั้น คุณก็อย่าซื้อคุณก็มาเล่นแบบ day trade เพียงแต่ day trade อย่าไป day trade แบบไล่ราคาให้เขาเพราะฉะนั้นถ้าคุณไป ไล่ราคาให้เขา คุณจะเป็นคนที่ติดดอยอยู่ตลอดเวลาและมันก็ไม่ต่างกันกับคุณเอาไปใส่หุ้นสามัญแล้วนอนยาวอยู่อย่างนั้นแล้วไม่ขึ้นไม่ขยับ เหมือนกันหลักการเดียวกันคือไม่ต่างกันเลยไม่ต่างกันเลย เพราะหัวใจของมันคืออะไร หากินให้ได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องให้ได้คือให้มัน เลือดหมุนอยู่ตลอดเวลา ใช่ไหมคือ เส้นเลือดมันต้องเดินอยู่ตลอดเวลามันจะตีบตันอยู่เส้นใดเส้นหนึ่งช่วงใดช่วงหนึ่งไม่ได้ มันจะทำให้เราเป็นอัมพาต ทำให้เราป่วย อันนี้คือวิธีคิดของผมนะก็ลองเอาไปคิดดูผมได้บอกว่าการเลือกหุ้น ก็สำคัญการเลือกวิธีการเทรดก็สำคัญ การวางเป้าหมายให้ตัวเองก็สำคัญคุณต้องวางระยะสั้น กลางยาวถ้าคุณถือแล้ว คุณจะมีเงิน ใช้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องในระหว่างนี้ไหม ถ้าไม่มีคุณตัด คำว่า VI ทิ้งไปเลย ตัดทิ้งไปเลยแต่คุณหากินทุกอย่างที่มันทำกำไรได้ในระยะสั้นๆเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราได้ ลูกมีค่าขนมไปโรงเรียน มีค่าเทอมพอจุนเจือมีค่าน้ำมันพอไปทำงานได้ ก็โอเคใช่ไหมมันเป็นการอะไรมันเป็นการเสริมสภาพคล่อง เสริมจากที่เรามีงานทำปีเงินเดือนรายเดือนอยู่แล้วอีกช่องทางหนึ่ง มันก็ดีกว่า ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวิธีคิดเนี่ย มันต้องไปตาม step ของมันคือเราคิดไกลเกินไปแต่ทุนเรายังไม่ถึงมันก็เสียเวลาคิดเปลืองสมองเสียเปล่า ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคิดไปตามกำลังเราคือเดินไปทีละก้าวทีละก้าวกินข้าวทีละคำมันก็อิ่มเหมือนกัน ใช่ไหมมันไม่มีใครจับข้าวทั้งจานยัดใส่ปากตัวเองอิ่มทีเดียวได้หรอก เราก็กินไปอย่างนี้ทำไปอย่างนี้ค่อยๆเก็บค่อยๆสะสมเพราะว่าอะไร ทุนเราน้อย การที่เราทุนน้อยข้อจำกัดมันมีเราก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวัง แล้วก็ ก้าวขาทุกก้าวย่างขาทุกก้าวย่างมันก็ต้องมีอะไร มีสิ่งที่ได้ กลับมาได้มากได้น้อยนั่นอีกเรื่องหนึ่งขอให้ได้ก็พอ แค่นี้แหละคือหัวใจสำคัญของมันในการเลือกหุ้นเพราะฉะนั้นส่วนคุณจะเลือกตัวไหนเลือกยังไงอีกเรื่องหนึ่งผมบอกแล้วว่าการเทรดหุ้นการเลือกหุ้น ถ้าเราไม่เข้าใจบริบทของมันเราไม่เข้าใจความเป็นจริงของมันมันยากหมดนั่นแหละแม้แต่เทรดอนุพันธ์ กลุ่ม DW กลุ่ม Warrant กลุ่ม TFEX ตลาดซื้อขายล่วงหน้า ใช่ไหมสัญญาซื้อขายล่วงหน้า มันยากทั้งนั้นอ่ะถ้าเราไม่เข้าใจบริบทของมันไม่เข้าใจความเป็นไปเป็นมาของมันมันยากทั้งนั้นแต่พอเราแยกแยะจัดกลุ่มจัดชุดความคิดหมวดหมู่ออกจากกันได้แล้วเนี่ยให้มันเป็นระบบระเบียบแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจว่าถึงเวลาไหนเราจะเทรดเองเหมือนกับเรารู้ว่าเงินในกระเป๋าของเราเวลานี้ เหมาะสมที่จะซื้อจักรยานยี่ห้อไหน เหมาะสมที่จะซื้อมอเตอร์ไซค์หรือยัง พอที่จะซื้อรถยนต์มือสองได้หรือยังพอที่จะซื้อรถยนต์ป้ายแดงได้หรือยังพอที่จะอัปเกรดเป็นรถยนต์ยุโรปได้หรือยัง เราจะรู้เองจากตัวของเราเองคนอื่นไม่มารู้ดีเท่ากับ ตัวเราเองเพราะว่าเราเองจะรู้ศักยภาพของตัวเองดีที่สุดเพราะฉะนั้นวิธีการเดินคือใช้หลักวิวัฒนาการหรือพัฒนาการตามขั้นตอนของมัน ดีที่สุดเราอย่าลัดขั้นตอน อย่าก้าวขาขั้นที่หนึ่งขึ้นบันไดขั้นที่9มันเป็นไปไม่ได้ขาแหกขาฉีกแล้วไม่ถึงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ไปตาม step ของมันดีที่สุด